สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ชื่นชอบในการตกปลา ทุกๆคนนะครับ วันนี้นารัน fishing จะพามาออกล่าปลาช่อนกันครับ ก็จะเป็นหมายทุ่งนาครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายครับที่ที่ผมจะลงเนี้ยก็จะมีนาแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ที่ว่า มีน้ำเข้าอยู่ แล้วก็ยังโล่งๆอยู่ครับ นี่ครับหมาย ของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายคลองนี้นะครับ คลองเล็กๆก็ ไปครับเราไปเริ่มออกล่ากันเลยดีกว่าครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกบคิ้วตัวนี้นะครับ กบคิ้ว สามจุดห้า เซนนะครับ เพราะว่าเราจะเน้น ล่าให้ปลากัดเร็วนะครับก็คือปลามันกัดไม่ระแวงนะครับ ตัวเล็กลงก่อนนะครับเอาตัวเล็กๆเท่านั้นนะครับ ไปครับ เราไปชมกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะล่าปลาช่อนได้ หรือว่าจะได้แห้วกลับบ้านนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตรงนี้ค่อนข้างอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่ากบคิ้วจะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับ เพราะมัน มีอุปสรรคเยอะครับต้องลองเขย่าเขย่าดูครับ ยากเต็มเลย ดอกหญ้าเข้าลอก นั่นไงกัดอยู่ครับ มีตัวครับ ต่อครับ ต่อเลยนะครับ ครับ เต็มปากครับ นี่ นะครับ เต็มปากเต็มคำครับ กัดดีครับ ติดปากล่างนะครับปากล่างทะลุโอกาสหลุดก็ ถ้าว่า หย่อนสายก็มีเปอร์เซ็นต์หลุดนะครับเพราะว่าปากล่างมันค่อนข้างอ่อนครับเนื้ออ่อนหลุดได้นะครับ นี่นะครับผลงานที่ กัดมาเมื่อกี้นะครับ ก็กบคิ้วก็ใช้ได้นะครับในพื้นที่รกๆนี้ก็ ไม่ต้องลากอย่างเดียวก็คือเขย่าปลายคันบ้างก็ได้ครับเพื่อช่วยสร้าง action ให้ตัวเหยื่อนะครับ ปลามันก็จะสนใจเหมือนกันนะครับ เต็มปากนะครับก็โดนตะขอ โดนปากล่างนะครับ ทะลุปากล่างมา ก็อยู่ครับอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ก็ ไซส์ก็ประมาณ สามสี่ ขีดนะครับ สามขีดกว่าๆประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไซส์มาตรฐานช่อนนานะครับก็อยู่กับ อยู่ไซส์นี้นะครับส่วนมากจะเจอไซส์นี้เยอะ ก็จะแล้วก็จะเจอไซส์เล็กกว่านี้อีกเยอะนะครับช่อนนา ตัวใหญ่ๆก็มีโอกาสเจอก็ น้อยนะครับตัวใหญ่ สรุปเจ้าปลาตัวนี้มันก็ไม่ได้ผอมนะครับมันก็อ้วนอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อ พ่อคลอกนะครับ เพราะตรงนู้นมีมีมีลูกลูกมันอยู่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราปล่อยนะครับตัวนี้ผมจะทำการปล่อยให้มันไปอยู่ คุ้มครองลูกของมันนะครับ ตอนแรกผมตีผมไม่เห็นนะครับว่ามันมีลูกปลาขึ้นอยู่นะครับ ไปไหนล่ะ นั่นไงครับ เห็นลูกตรงนี้พอเดินมาใกล้ๆจะเห็นนะครับว่ามัน มันขึ้นลูกปลาอยู่ ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นพ่อมันนะครับ ก็เลยปล่อยดีกว่านะครับ ให้มันไปคุ้มครองลูกมันต่อนะครับ ไปลูก ไปเฝ้าลูกนะ ไปแล้วครับ สงสารมันนะครับ นี่นะครับลูกลูกมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับลูกมันขึ้นอยู่ตรงนี้ตอนแรกที่ผมตีเข้ามาผมไม่เห็นนะครับว่ามันมีลูกคลอกอยู่ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปลาคลอกนะครับ ก็พอเดินมาดูใกล้ๆก็เห็น ลูกมันขึ้นอยู่ก็เลยปล่อยดีกว่าครับตัวนี้ก็เลยขอปล่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ผมแค่ออกมาเที่ยวนะครับ ไม่ไม่ได้มาตั้งใจล่า ล่าปลาเป็นหลักเพื่อจะเอากลับบ้านนะครับ เพราะว่า พื้นที่ในการตกหมายตกเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะว่าน้ำยังแห้งนะครับ ในสายคลองยังแห้ง น้ำในทุ่งนาก็ไม่มีนะครับ ก็เลยคิดว่าออกมาเที่ยวๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของนารัน fishing นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ